ที่สมาคมราชกรีฑาสโมสรเขตราชเทวี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปชมการแข่งขันม้านัดพิเศษชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพครั้งที่ 64 ซึ่งสมาคมราชกรีฑาสโมสรจัดขึ้น เป็นการแข่งขันม้าที่ผสมหรือเกิดในประเทศไทยไม่จำกัดอายุระยะ 1,900 เมตร แข่งขันโดยการต่อน้ำหนักสำหรับปีนี้มีม้าเข้าแข่งขันจำนวน 14 ม้า โดยม้าที่ชนะที่ 1 จำนวน 3 ครั้ง ได้รับถ้วยพระราชทานคิงส์คัพจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้แก่ ม้าวินเดอะเดย์ สังกัดคอกอชิรชัย ทำเวลาวิ่ง 1 นาที 58.87 วินาที ทั้งนี้ม้าแข่งชิงถ้วยพระราชทานคิงส์คัพเป็นการวิ่งระยะไกลที่สุดของม้าแข่งในประเทศไทย โดยวิ่งระยะ 2,000 เมตร เริ่มจัดการแข่งขันครั้งแรกปี 2492 ต่อมาปี 2548 ได้ลดระยะลงมาเหลือ 1,900 เมตร และจัดการแข่งขันครั้งล่าสุดเมื่อวันที่ 6 ธันวาคม 2558